คุณเคยจินตนาการไหมว่าถ้าสกูตเตอร์คันหนึ่งสามารถรวมดีไซน์ล้ำสมัย ความประหยัดและความสนุกในการขับขี่ไว้ในคันเดียว มันจะออกมาเป็นแบบไหนวันนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่แค่จินตนาการอีกต่อไป เพราะ New สองพันยี่สิบหก Yamaha QBIX สีส้มคันนี้คือคำตอบที่หลายคนรอคอยและอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณที่มีต่อรถสกูตเตอร์ไปตลอดกาล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Thai Auto Review Official ช่องที่รวมทุกเรื่องราวของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ในประเทศไทยแบบจัดเต็ม หากคุณเพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆที่เราคัดมาให้คุณโดยเฉพาะ New สองพันยี่สิบหก Yamaha QBIX มาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็น สีส้มสดแบบสปอร์ตช่วยให้รถดูมีพลังและทันสมัยมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่คมชัด แต่ยังคงความเรียบง่ายตามสไตล์ QBIX ทำให้เหมาะทั้งกับวัยรุ่นคนทำงานและผู้ที่มองหารถใช้งานในชีวิตประจำวันแบบมีสไตล์ การออกแบบไฟหน้าเลดให้ความสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน พร้อมไฟท้ายที่ดูทันสมัยและมีเอกลักษณ์ ในด้านท่านั่ง Yamaha QBIX สองพันยี่สิบหก ให้ความรู้สึกสบายเบาะนั่งกว้างนุ่ม และตำแหน่งแฮนด์ถูกจัดวางอย่างลงตัว ทำให้ขับขี่ได้โดยไม่เมื่อยแม้ต้องใช้งานในเมืองที่การจราจรหนาแน่น พื้นที่วางเท้ากว้างรองรับการใช้งานได้ดีทั้งผู้ชายและผู้หญิง ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของขนาดใหญ่ สามารถใส่หมวกกันน็อกหรือสัมภาระได้อย่างสบาย แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจนไม่ว่าจะเป็นความเร็วระดับน้ำมันระยะทางและสัญลักษณ์เตือนต่างๆใช้งานง่ายมองเห็นได้ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในเรื่องสมรรถนะ New สองพันยี่สิบหก Yamaha QBIX ถูกพัฒนาให้ตอบสนองการใช้งานในเมืองได้อย่างยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ทำงานนุ่มนวลอัตราเร่งดีขับขี่ง่ายไม่กระตุกเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และผู้ที่มีประสบการณ์ ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนมาอย่างดี ช่วยซับแรงสะเทือนจากถนนทำให้การขับขี่มีความมั่นใจมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนให้ความสนใจคือความประหยัดน้ำมัน Yamaha QBIX ขึ้นชื่อในเรื่องนี้อยู่แล้วและในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงรักษามาตรฐานได้อย่างยอดเยี่ยม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แต่ยังอยากได้รถที่ดูดีและมีคุณภาพ ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าให้มาอย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกที่มั่นใจ การควบคุมที่ง่าย และความเสถียรของตัวรถช่วยให้ผู้ขับขี่รู้สึกอุ่นใจในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะขับในซอยแคบหรือถนนใหญ่ ถ้าพูดถึงการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน New สองพันยี่สิบหก Yamaha QBIX สีส้มคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ด้วยขนาดตัวรถที่กำลังดีคล่องตัวจอดง่าย และดูแลรักษาไม่ยุ่งยากเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง โดยรวมแล้ว New สองพันยี่สิบหก Yamaha QBIX ไม่ได้เป็นแค่สกูตเตอร์ธรรมดา แต่เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งดีไซน์ สมรรถนะความประหยัดและความสะดวกสบาย ถ้าคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์คันใหม่ที่ใช้งานได้ทุกวัน ดูดีและคุ้มค่ารุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกด Subscribe ช่อง Thai Auto Review Official เพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอรีวิวคันต่อไปครับ